โอ้ นับวันก็จะมีชิ้นส่วนซองมาม่านะมากขึ้นเรื่อยๆ
ก็เวลานี้มันก็จะท่วมศีรษะพวกเราอยู่แล้ว
ตอนนี้เมื่อก่อนนั้น
พวกเรารู้สึกตัวเล็กมาก
ส่งกันมามากๆนะครับเพราะว่าในปีนี้นะครับ20
ค่ะ
ล้านบาทต้องแจกออกให้หมดในปี 41 นี้
ใช่แล้วกติกาการส่งก็คือว่าส่งชิ้นส่วนของมาม่าไม่ว่าจะเป็นมาม่าแบบใดก็ได้รสใดชนิดใดแบบคัพแบบซองมีทุกรสชาติส่งกันเข้ามาเขียนชื่อที่อยู่คุณให้ชัดเจนนะคะแล้วส่งมาที่ตู้ปนกลาง1199กรุงเทพ10501จับเข้ามาปุ๊บ
รถไหน ได้หมด รับไป
รับไปเลย
ได้เลย
เลยครับทองครับ 11,000 โอ้มันมีหลายอย่างมีทั้งเงินมีทั้งทองนะฮะทองเราจะมีการจับใหญ่ๆนะครับทองหนัก100
รับไปเลย 10,000 บาท ค่ะ
บาทนั้นถึง5 ครั้งจับครั้งแรกไปแล้วนะครับเด็กชายรัชานนท์เนี่ย
5ครั้ง ครั้งแรกที่แรกแล้ว ค่ะรับไปแล้ว
รับไปแล้ว
ได้ไปแล้วเหรอครับ
100 บาท
พุธหน้าถึงอีกแล้ว
จับอีกแล้วเหรอ
พุธหน้าจับไป1ซองนั้นจะให้ทองหนัก100 บาทอีกแล้ว
โอ้โห
ทันทีเลย
พุธหน้านะครับ
100 บาท
100 บาท
พี่บางคนส่งเยอะนะฮะบางคนก็ส่งกันเยอะมากกรุณาส่งซองมานะครับบางคนถอดบะหมี่กึ่งส่งมา
แล้วไงครับ ไม่ต้อง
ลืมกิน
บะหมี่เอาไปครับเอาซองมา
บะหมี่เอาซองมานะครับซอง
มี กรอบพอดีเลยนะ
แล้วก็สิ้นปีนะครับเดือนธันวานะครับจับขึ้นมาใบนั้นทองหนัก500 บาท
โอ้
โอ้ระหว่างกลางทางนะครับเดือนกันยายนนะครับทองร้านไม่แตกหยิบขึ้นมาใบนั้น ให้ไปเลยนะครับ
500 บาท
มาเงินนะฮะ
1 ล้า
1 ล้านนะครับ
โอ้ย
นค่ะประมาณเดือนกันยายนนะคะ
แต่ในพุธนี้หยิบ1ใบรับ
ค่ะ
10,000 แล้วไปชิง 2 ล้านก่อนดีกว่าเอาละเจ้าหน้าที่มาเราให้คุณนิโคล
10,000 ไปก่อน โอ้โหเป็นค่ะ
เป็นตัวแทนของพวกเรา
เล่นด้วยเจ้าหน้าที่
เอาโยน
เอาเลยครับ
โอ้ย เอาใบเดียว
ตายแล้วเยอะจริงๆ
ใบเดียว
โอ้โห
มาแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้
แหมมันนุ่ม
โห นี่ชิ้นส่วนเป็นเยอะจริงนะ
มา โอ้ย
ไม่นุ่มอย่างเงี้ยพี่
เรา ขึ้นมาก็ได้
โอ้
แหมเอาแล้วแหมเอาด้วยสิ
ตัวเล็กก็ไม่ถนัดใจ
มันแล้วกัน
ภูเขามาม่า
ได้แล้วเยอะมากเลยนะ
เป็นภูเขา
เดี๋ยวจังหวัดอะไรจังหวัดอะไร
จังหวัดอะไรอ่ะ
โอ้ยมันแล้วกัน
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพ
กรุงเทพ คุณ
ถนนอัสดางคุณรัตนาพร
ธรรม
อะไรธรรมาฮะทิหรือชิฮะ
ธรรมดา ธรรมชิธรรมาชิธรรมา
ฮะ ชิธรรมานะฮะอ้าวคุณรัตนาพรจากกรุงเทพนะครับรับไป
ชิธรรมาครับชิธรรมา
10,000 นะครับ แล้วก็ไปลุ้น2 ล้านด้วยนะครับขอให้โชคดีรับเงินล้าน